สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ อ่ะ มามาครับวันนี้กินข้าวครับ เอาสิรถ ตำส้ม ปิ้งปลาครับวันนี้เอา ไปแบบง่ายๆเลย ลองข้อก่อน <coughs> โอ้ยแมงมันไหลครับ กินอยู่หลังบ้านครับมื้อนี้มาเด้อครับ อืม ใส่มือเลยครับเด้อขออนุญาต อืม ข้าวแลงครับ ใส่ครับอัน ตำส้มมื้อนี้ตำเอง แล้วก็ปิ้งปลาแล้วก็ทอดปลาครับ หิวข้าวยัง <coughs> เข้ากันครับแบบนี้ ปลาน้อยๆกรอบๆแบบนี้ครับพอดีเลย อืม ผมกินแบบนี้เลยครับ ใส่ทั้งกลางเลย โอ้ แซ่บ หิวแห้ง ข้าวเที่ยงไม่ได้กินครับมาใส่ข้าวแลงทีเดียวเลย อืม ปลาดุกนี่ซื้อเอาครับเนี่ยอยู่ตลาด ซื้อถึกไม่ยี่สิบบาท ลงคนแบบ กินนั่น ไอ้ ทั้งกลางเลยครับนี่นี่ส่วนหลังมันเคิน ผมมากมากเลยครับมันมันดี เข้ากันครับ อืม บรรยากาศกินอยู่หลังบ้านครับ กินอยู่หลังบ้าน บ้านพัก <coughs> ปลาน้อยทอดนะครับ ข้าวค่ากับตำส้มนี่ถือกันแห้ง มาเลยครับเพื่อนกิน ข้าวแลง โอ้ย เผ็ดได้ใจเลย อ่ะคลิปนี้กะ กินไปน้ำบอกกันไปพร้อมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอันนี้เป็นคลิป แบบ รายการกินนะครับโดนๆมาเฮ็ดให้ให้ให้เบิ่งนะครับปกติบ่ค่อยได้เฮ็ดอันคลิปกินปานใดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับติดตามนะครับ จังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งคลิปผมด้วยนะครับเด้อนะครับฝากไว้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้จ่าบอยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ